มูลนิธิรอยเตอร์ตีแผ่ผีน้อยไทยเสียชีวิตเยอะสุดในเกาหลีใต้ไร้สาเหตุตายอื้อ ยู เอ็น จี้ตรวจสอบ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมรอยเตอร์และสเตทไทม์รายงานว่ามูลนิธิทอมสันรอยเตอร์เปิดเผยว่าแรงงานไทยอย่างน้อย ห้าร้อยยี่สิบสอง คนเสียชีวิตในเกาหลีใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นจำนวนมากกว่าถึงร้อยละสี่สิบแปดเป็นแรงงานผิดกฎหมายที่เรียกว่าผีน้อยและทุกคนในสี่คนในสิบคน เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นข่าวดังข่าวใหญ่นะคะ ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพบ้านเราประเทศไทยของเราก็เป็นด้วยนะคะ ตอนนี้รายงานจะระบุจากข้อมูลของสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโซลเกาหลีใต้นะคะ ว่าปีนี้แรงงานไทยเสียชีวิตในเกาหลี มากเป็นประวัติการอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายนะคะ ที่ มีข้อมูลจากกระทรวงต่างประเทศของไทยเผยว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีแรงงานเสียชีวิตในเกาหลีใต้อย่างน้อย สองร้อยแปดสิบสาม ราย เป็นจำนวนมากน่าตกใจนะคะ และปัจจุบันนี้ช่วงที่แรงงานของพม่าเข้ามาอยู่ในไทยก็แออัดกันมากเลยนะคะ ทำให้พวกเราต้องค้นหาข่าวดูข่าวกันไปเรื่อยๆนะคะ แรงงาน ใน ข่าวที่กล่าวมานี่นะคะ จากข่าวสดออนไลน์นะคะ